นี่นี่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน เพิ่นให้เห็นทุกข์เนี่ย เกิดเป็นหยังกะทุกข์นี่ไหม เออเป็นคนยังทุกข์ขนาดนี้ เป็นอย่างอื่นสิทุกข์ขนาดใดเนาะ เออเกิดเป็นหยังกะทุกข์ได้บัดนี้เทวดากะทุกข์นะอย่าคิดว่ามันบ่ทุกข์แต่มันก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ จังซั่น <coughs> แต่ว่าบัดนี้ให้มันเห็นสาเหตุแห่งทุกข์ ความอยากเฮาเอง ความอยากเฮาเอง ความคิดเฮาเอง คิดว่าได้นั่นคือสิดีเนาะได้อันนี้คือสิดีเนาะ แล้วก็ดิ้นรนแสวงหานี่แหมสาเหตุมันเนี่ย เออ เป็นจังซั่น ถ้าเฮาฮู้จักสาเหตุมันแล้วเฮาก็ย่นเข้ามาอยู่กับตัวเองให้เป็นตัว บัดนี้หนทางแห่งความดับทุกข์มีหยัง มรรคมีองค์แปดแน่ มรรคมีองค์แปดบัดนี้ เมื่อ ตะกี้เฮาไม่รู้ ไม่รู้ ความเชื่อประเพณี โดยความเชื่อโดยต่างๆบุคคลทุกคนบดบังเฮาเบิดบัดนี้รู้แล้ว บัดนี้รู้แล้วบัดนี้ ก็เฮ็ดไปตามสิ่งที่รู้ตัวบัดนี้ ตอนที่เฮาบ่รู้เฮาสิย้านบาดวันคันข้ามเบิดทุกอย่าง เออตอนที่เฮาบ่รู้นะย้านเบิด ย้านผิดนั่นย้านผิดนี่ย้านย้านเจ้าของป่วย ย้านเจ้าของบ่บ่รวยย้านบ่อยู่ดีมีสุขย้านผู้นั้นผิดนี่ผิดจังซั่นผิดจังซี่ เนี่ยเฮ็ดตะกี้บัดนี้รู้แล้ว ถ้าเฮารู้แล้วนั่นน่ะ ความจริงถูกเปิดเผยออกแล้วนะความกลัวย่อมหายไปตัว หายไปได้บาดนี้เนี่ยเพราะว่าสัมมาทิฏฐิเกิดตะกี้มิจฉา บัดนี้มันสัมมา เห็น ตามความเป็นจริง ตะกี้เฮาเห็นตามความเชื่อเด้ เออบ่ได้เห็นตามจริงแต่ว่านี่เห็นเห็นตามความเป็นจริงแล้ว นั่นแหละเมื่อความจริงถูกเปิดเผยความกลัวย่อมหายไป เออป่านนี้เฮาก็เห็นหนทางแห่งความดับทุกข์ได้ก็ก็มรรคมีองค์แปด เออ <coughs> เห็นตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ เดินทางเข้าสู่ความแตกดับนี่เห็นจริงละบาดนี้ เออสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมการกระทำสิ่งใดก็ช่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำของผู้นั้น บ่มีผู้ใดมาดลบันดาลความสุขและทุกข์ให้ไผได้ แบบนี้ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นนี่เห็นตามความจริงอ๋อมันก็ออกไปด้วยบัดนี้คิดเออ สัมมาสังกัปโปแปลว่าดำริดำริชอบ ดำริตามความเป็นจริงคิดตามความเป็นจริงซะ อ่าคิด ตาเขาเห็นผู้นั้นผู้นี้ปุ๊บเขาก็คิดแต่เรื่องของนั้นเป็นจริงเรื่องความจริงทั้งเบิดไผสิเว้าเรื่องใดก็สร้างเมื่อเฮารู้ความจริงแล้ว เฮาก็คิดตามความจริงนั่นแหละเป็นซั่น นั่นเห็นบ่ปัญญามันเกิดแล้ว เออเรียกว่าปัญญาเกิด รอบรู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วได้บัดรอบรู้ในกองสังขารแถวบาลีนั่นเออวันนี้เฮาเว้าภาษามันเข้าใจง่าย ในอีกนัยยะหนึ่ง เออรู้ตามความเป็นจริงแล้ว เห็นตามความจริงแล้วบ่ได้เห็นไปตามความเชื่อเด้บาดนี้เห็นตามจริงแล้วเลยคิดกันก็เลยคิดไปตามจริง สัมมาวาจาก็เลยพูดเฉพาะความจริงเท่านั้น สัมมากัมมันโตกระทำสิ่งใดก็กระทำเฉพาะตามที่มันเป็นจริงเท่านั้น ตะกี้เฮากระทำตามบ่เป็นจริง สัมมากัมมันโตการกระทำเด้นะ เห็นบ่ คือจังว่ามานั่นแหละ เออเรื่องประเพณี แจกเข้าหากันเฮ็ดจังซั่นจังซี่นี่บัดนี้บ่แล้วเฮารู้จักแล้ว เป็นจังซั่นแล้วเฮาก็ กระทำหยังกระทำตามความเป็นจริง เอ่อตะกี้อาจจะกระทำว่า อาจจะไป ไปพึ่งสิ่งอื่นเห็นบ่การกระทำทั้งหลายไปพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตนนอกจากธรรมตะกี้ เอ่อเห็นโพนก็ไหว้โพนขอให้โพนปกปักรักษา เห็นกกไม้ก็ไหว้กกไม้ เออกล้วยตานีก็ไหว้ เห็นบ่ล่ะ ย้านแต่เจ้าของบ่มีความสุข ย้านแต่ผีเฮ็ดย้านแต่อันนั้นย้านแต่อันนี้นี่กระทำเห็นบ่การกระทำ นั่นแหละ หาอันอื่นๆมาปกป้องคุ้มครองเจ้าของ แขวหมูตันแขวช้าง นอแรด แขวเสือ แม่นบ่ล่ะกระดูก อันนั้นกระดูกอันนี้ก็ว่าไปมาป้องกันเจ้าของ จังซั่นแล้วนี่ การกระทำเหล่านั้นบ่เป็นความจริงบัดนี้มันเห็นตามจริงแล้วมันบ่สนได้บัด จังซั่นนั่นแหละการกระทำโดยชอบธรรม ตามความเป็นจริงนั่นแหละ สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว ประกอบอาชีพอันเป็นที่สุจริต บ่ไปเบียดเบียนทำลายให้ผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สิน เออ ถ้ามันบ่แม่นที่สุดถ้าผู้ที่สุดแล้ว หมายถึงว่าทั้งคนและสัตว์แต่ผู้พระท่านที่สุดอาจจะไม่ทำคน เออเพราะว่าการทำคนมันเห็นอยู่แล้วว่ามันต้องคืนหากูแน่ เออก็อาจจะทำสัตว์ก็ได้ นั่นหมายถึงว่าให้เบิ่งฐานะของเจ้าของนำ เออเบิ่งในความเหมาะสมกับฐานะอาชีพการเงินการงานหรือหลายๆอย่างในตัวเองล่ะ เออบางคนบ่อยากเฮ็ดแต่ว่าด้วยความจำเป็นก็ต้องฆ่าปูฆ่าปลาต้องหาอยู่หากินลักษณะนั้นซะก่อน แต่ว่าเฮาบ่ลักเฮาอาจจะฆ่าอยู่ก็ได้สินะ นั่นแหละ สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมความเพียรชอบ ความเพียรตามความเป็นจริงเฮ็ดหยังก็สร้างต้องเฮ็ด ให้มันเป็นไปตามความจริงไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าเพียรพยายาม ตามความเชื่อเด้เพียรพยายามกระทำสิ่งใดก็ช่างตามความเป็นจริงนี่ บัดนี้สัมมาสติ ระลึก การนึกถึงก็นึกถึงความจริงนี่แหละจะไปนึกถึงหยังเนี่ย อ่าทั้งเบิดแล้วก็เป็นสัมมาสมาธิเอง เออ สิ่งที่เฮาเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาตั้งแต่สัมมาทิฏฐิมีความเห็นตามความจริงได้แล้วทุกอย่างมันก็จริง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 มาเรื่อยจนถึงสัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นในความสงบเอง จังซั่นมันบ่หวั่นไหวก็ แน่มันเมื่อไม่เมื่อมันไม่หวั่นไหวแล้ว นิโรธะความดับทุกข์เห็นบ่นิโรธะ เนี่ยมันก็ดับไปของมันเอง ง่ายๆไม่ได้ยากได้นี่ นี่มันก็ถึงนิโรธเองอะ ทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรค ตามความจริงแล้วมันต้องมรรคก่อนจั่งนิโรธ จักบ่ล่ะ นั่นคือหลักสูตร ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เฮาว่าทุกข์สมุทัยมรรคจั่งนิโรธ <laughs> จั่งดับเด้ล่ะ ถ้าบ่เฮ็ดมันสิดับได้จั่งใดเนาะ เออ คือกันนั่นแหละครับ ที่เพิ่นศีลสมาธิปัญญา ที่จริงบ่แม่น ต้องปัญญาจั่งศีลจั่งเป็นสมาธิได้ ทุกคนต้องได้ยินได้ฟังซะก่อนจั่งสิรู้เรื่อง จั่งสิเข้าใจได้เนาะ เอิ้นว่าปัญญา ถ้าศีลมาเลยนั่นน่ะ ถ้าศีลมาเลย โห มันยากกะด้อเนาะ <laughs> บริสุทธิ์มาเลย ถ้าบริสุทธิ์มาเลย มันอริยะมาเลยเด้นั่นน่ะ ไม่บ่เบียดเบียนมาเลยเด้นั่นน่ะ เออ นั่นแหละจั่งซั้น